คุณจิรายุห่วงทรัพย์ครับที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัยและดินโคลนถล่มหรือศปชนะครับเปิดเผยว่ากรมอุตุนิยมวิทยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานว่าในพื้นที่ภาคใต้ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนก็คือตั้งแต่เมื่อวานนะครับจนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนยังมีฝนตกหนักถึงหนักมากกรมทรัพยากรธรณีครับต้องแจ้งเตือนเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากใน แปด จังหวัดที่ภาคใต้นะครับนั่นก็คือที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาปัตตานีและนราธิวาสครับพร้อมเร่งประสานอาสาสมัครเครือข่ายนะครับเตรียมรับมือที่ เหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงให้ทันท่วงทีนะครับย้ำประชาชนเตรียมรับมือล่วงหน้าลดผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ยังคงเฝ้าระวังฝนตกหนักอีกระลอกนะครับในพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้ครับโดยโฆษกศปชนะครับกล่าวว่าสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและพัทลุงนะครับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับแต่ยังต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องถึงสิ้นเดือนนี้ครับโดยเฉพาะในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤศจิกายน ทุกหน่วยงานก็เตรียมความพร้อมรับมือผลกระทบจากฝนตกหนักในภาคใต้อย่างเต็มที่นะครับทั้งเจ้าหน้าที่เครื่องจักรเครื่องมือแล้วก็การฝึกซ้อมรับแผนเผชิญเหตุนะครับในพื้นที่เปราะบางเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีส่วนอ่างเก็บน้ำในภาคใต้นะครับได้เตรียมพร่องน้ำล่วงหน้าเพื่อรองรับน้ำฝนนะครับแล้วก็ปรับลดการระบายน้ำให้เหมาะสมกับสถานการณ์น้ำที่เพิ่มขึ้นด้วยเน้นย้ำครับขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารสภาพอากาศและก็สถานการณ์น้ำจากหน่วยงานราชการอย่างใกล้ชิดครับ และก็ยังได้กล่าวอีกว่านะครับทางศปชเนี่ยได้รับรายงานความคืบหน้ากรณีอุบัติเหตุเรือท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยว สัญชาติฝรั่งเศสจำนวนสิบคนจมภายในเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับโดยขณะนี้นะครับหน่วยงานส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่รวมถึงมูลนิธิกู้ภัยก็ยังคงปฏิบัติการตามหาผู้สูญหายหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือมิสเตอร์เรเน่แมรี่คอเร่นะครับอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีส่วนนักท่องเที่ยวหกรายปลอดภัยแล้วนะครับประสงค์จะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามรายครับได้นำตัวส่งโรงพยาบาลในพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณจิรายุนะครับก็ได้กล่าวว่าในวันนี้นะครับเวลา สิบนาฬิกาเนี่ยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ.ศปช.นะครับจะเป็นประธานประชุมศปช.ชุดใหญ่ติดตามสถานการณ์น้ำและก็เร่งรัดขับเคลื่อนแผนงานโดยเฉพาะแผนการดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและก็ดินโคลนถล่มแม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่และแม่น้ำกกจังหวัดเชียงรายครับเพื่อป้องกันและก็ลดผลกระทบของประชาชนก่อนที่จะนำเสนอนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่หรือว่าครม.สัญจรในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ศูนย์แม่ริมต่อไปครับ
ครับ